Bangkok Gossip กระซิบ
จ้าเอ๋คุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปมีนัดค่ะกับน้องกระทิงค่ะอยากโดนน้องกระทิงกระทืบไม่ใช่อยากโดนน้องกระทิงกระทุ้งไม่ใช่อยากโดนน้องกระทิงค่ะสัมภาษณ์น่ารักน่ารักกับก๊อฟแก๊ปค่ะว่าตอนนี้ละครน้องกระทิงเนี่ยมีต่อต่อกันไปหมดเลยอะแล้วเขาจะแยกร่างยังไงอะงานเขาแน่นแค่ไหนโอ้ยแล้วตอนนี้เขาฮอตมากเลยก๊อฟแก๊ปอยากสัมภาษณ์แล้วตามก๊อฟแก๊ปมาสัมภาษณ์น้องกระทิงทางนู้นดีกว่าไปค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะเราไปพบกับน้องกระทิงตัวเป็นๆกันเลยดีกว่า
วันนี้ค่ะเรามาพูดกับน้องกระทิงอีกรอบหนึ่งนะคะละครแน่นมากตอนนี้ต่อต่อกันตลอดเลยเป็นยังไงบ้างคะกระแสพราวมุก
ครับ ครับกระแสเผามุกก็ดีมากเลยครับผมแฟนๆก็ให้กำลังใจเราแล้วก็ดูสดกันเยอะ เรียกว่าเป็นกำลังใจให้ผมเลยแล้วกันครับ ในการที่เราจะพัฒนาตัวเองในทำทำงานต่อไปเงี้ยครับผมโดยรวมเนี่ยผมดีใจมากๆเลยครับที่ติดตามพวกเรานะครับ
อ่า
แล้วก็ไม่ใช่มีแค่ผมนะครับ มีนักแสดงอีกหลายคนแล้วก็ทีมงานนะครับ เราเต็มที่กับเรื่องนี้มากก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ขอฝากด้วยนะครับ
โอ้ยตอนที่ออนเนี่ยคือละครจบแล้วนะ
อ้าว จริงเหรอไม่เป็นไร
แค่ ปาล้อเล่นถามความรู้สึกเลยเรื่องนี้คุณออกแนววายด้วยกับน้องพลน่ะ
ครับใช่
คือมันเป็นบทมาก่อนตั้งแต่แรกที่อ่านหรือว่าเพิ่งมาอ่านแล้วก็เล่นสดๆเลยครับ
มันเป็นบทบทที่
เห็นอยู่แล้ว
เห็นอยู่แล้ว แต่เราเราไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงพอรู้สึกเรามันเหมือนแบบว่าตอนนั้นเราทำอ่ะในในเรื่องเพราะว่าเราเหมือนเหมือนช่วยเพื่อน
เออ มันมีที่มาที่ไปมีที่มาที่ไป
เหมือนช่วยเพื่อนอะไรอย่างนี้มากกว่าไงครับเราก็เลยแบบโอเค แต่ว่าตอนซ้อมเนี่ยตื่นเต้นมาก
จริงเหรอ
เราไม่เคยเล่นแนวนี้ไง
ในละครช่วยเพื่อนแล้วตอนนี้ช่วยพี่ได้ไหมคะ นี่คุณจุ๊บจริงกับพลได้คุณต้องจุ๊บจริงกับพี่ก๊อฟแก๊ปได้สิ
ครับ โอ้โหกว่าจะได้นะพี่นานมากเลยนะ
อ๋อจริงค่ะถอดแมสแล้วนะเนี่ย
ขนาดสนิทกันนะ
เขาแบบเขินใช่ไหม
เขิน
ตัวโดนตัวตลอดเรื่องหน้าให้มีอีกเอาไหมคะ
ก็ต้องดูอะถ้าโอเคถ้าเราชอบบทก็โอเคนะครับแบบไม่ได้ติด
คุณผู้ชมกำลังเมาส์สนุกอ่ะเมาส์สนุกค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมาถามน้องกระทิงต่อนะคะว่านอกจากงานพราวมุกแล้วเนี่ยงานอื่นเขามีอะไรกันต่อบ้าง
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาเมาส์กับหนุ่มกระทิงขุนนรงค์กันต่อรับพร้อมอัปเดตเรื่องราวส่วนตัวของเขา
เบรกนี้ค่ะอยู่กับน้องกระทิงอีกแล้ว <laughs> น้องกระทิงไม่ไปจากพี่เลยรักพี่ใช่ไหมคะ
ครับ
เมื่อกี้ค่ะเราพูดถึงเรื่องละครแล้วเราก็ทราบมาว่าน้องกระทิงเนี่ยเป็นนักบาสด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
แล้วก็เป็นคนเหนือด้วย
ครับ
อยากให้สอนภาษาเหนือพี่ก๊อฟแก๊ปได้ไหมคะ
สลิดดกครับ
ด่าฉันเหรอด่าฉันเหรอ
รู้เหรอ
ด่าฉันแรดเหรอจริงเหรอ
สลิดดกแบบ
เป็นคำน่ารัก
สลิดดกเป็นคำน่ารักแบบว่าเหมือนแบบถ้าเป็นผู้หญิงผู้หญิงด้วยกันเงี้ยเหมือนแบบแซวเพื่อนว่าแบบเจอผู้ชายแล้วเหมือนกันแบบเขินอะไรเงี้ย
อ่า อ่าดูแบบอ่า
เออเขาจะสลิดดกอะไรเงี้ยครับ
ก็คือแบบว่าดูแบบโอ๊ยน่าหยิกจังอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ ใช่
ก็คือเป็นคำหนึ่งที่สอนพี่กับแก๊ปอันนี้เขาใช้ผู้ชายกับผู้หญิงหรือว่าผู้หญิงกับผู้หญิงผู้ชาย
ใช้ใช้ได้หมดเลยครับแบบว่าอารมณ์เหมือนว่าว่าแบบว่าเหมือนแรดก็ได้อะไรเงี้ยแต่มันเป็นคำที่เราใช้แบบว่าไม่โกรธ
สมมุติพี่ก๊อฟแก๊ปนะคะเป็นแบบสาวเหนือน่ารักเชียร์น่ากินมากกระทิงเห็น เลยอยากจะแซว <laughs> กระทิง
สลิดดกสลิดดกครับ
ถือเป็นคำชมสุดท้ายน้องกระทิงขา
ครับ
นะคะตอนนี้ได้กลับไปเชียงรายบ้างไหมคะ
โหไม่ได้กลับเลยครับตอนแรกว่าจะกลับไปช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าติดโควิดก่อนก็เลยไม่ได้ไปกลับมาทำงาน
ค่ะ อยากให้ฝากคุณผู้ชมนิดนึงค่ะจะลาจากกันแล้วนะคะ
ทิงก็ขอฝากละครด้วยนะครับเรื่องพาวมุกนะครับแล้วก็แค้นรักสลับชะตานะครับผมทางช่องสามนะครับแล้วก็ฝากผลงานอื่นๆของผมด้วยนะครับ
ขออ้อนแฟนคลับเป็นภาษาเหนือหน่อยค่ะ
ได้ครับฝากละครของผมด้วยนะครับแล้วก็ผลงานหลายๆอย่างนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
Bangkok Gossip กระซิบ